สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราจะมา ทำคลิปที่แบบว่า ใช้ พ่อลูกในดราก้อนบอลแล้วกันนะ เพราะว่าโกเทนคูดมันก็เป็นลูกของเบจิต้าแล้วก็โกคูด้วยใช่ไหมล่ะ วันนี้เราก็จะมาใช้พวกนี้แหละ เห็นไหม ตัวในดราก้อนบอลดูซิว่าจะไปได้กี่ wave เป็นพ่อลูกในดราก้อนบอลเลย อันนี้โกฮังใช่ปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโกฮังนะ น่าจะโกฮังละ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกัน ถ้าเสียงเป็นยังไงก็ขอโทษด้วยเสียงดังไม่ค่อยได้ ตอนนี้เวลาตี 4กว่านะตี 4:30ว้าวไปทางไหนดีวะ โทริโกะไหม ไปโทริโกะเดี๋ยวปะ ก็ ที่มาทำไม่ใช่เพราะอะไรนะ ก็แค่แบบว่าอยากมาลองเฉยว่าจะไปได้สักกี่เวฟ ก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่เห็นคนทำด้วย ไม่ค่อยมีคนทำไม่มีเลยด้วยซ้ำอันเนี้ย ผมอุตส่าห์คิดเองแล้วนะโอ้โหนั่งหาเกือบครึ่งชั่วโมงอะ คิดดูดินั่งหาเกือบครึ่งชั่วโมงอะ คิดเอาเถอะนั่งหาครึ่งชั่วโมงไอเวนนะ งั้นเดี๋ยวเราจะวางไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันนะ ยังไงดีวะ เอาโกเทนคูดไปตรงนี้ก็ได้เอาทาง ไอ้ช่างแม่งเอาอันนี้ไว้ เอาแบบ EX เลยนะแบบยากอะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่แบบฟาร์มตังอะไรเสร็จก่อน แต่มา อันนี้ทีเดียว มาดูกันทีเดียวว่าจะได้ไปกี่ wave น่าจะประมาณเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ประมาณ wave 20 กว่าๆเลยก็ได้นะ ไปเดี๋ยวตัดไปก่อน เราก็มาถึงตอนนี้ละ ตอนแรกบอกว่าจะ20 กว่าใช่ไหม แต่ไม่ใช่ละ ตอนนี้มันเริ่มไหวละ เราแค่นี้ก็พอละเนี่ย ถึงตอนนี้เนี่ยอย่างแรกที่ผมจะวางเลยคือตัวนี้เขาเรียกโกคูอ่ะใช่โกคู แล้วก็พอเริ่มไม่ไหวก็ระวังตัวนี้นี่ โกเทนคูด สักพักหนึ่งเราจะวางไอ้นี่โกฮัง แล้วก็อับบูมาต่อ คลิปนี้อาจจะตัดน้อยหรือไม่ก็ตัดมากก็แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์แล้วกัน โอ้ โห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  โหมันวงไกลเกินอะ <laughs> วงไกลแบบไกลมาก เดี๋ยว ซาด มาเฮ้า มันไปตีด้านหลังตรงนู้นอ่ะ มาเร็ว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  กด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 ไปเลย กดไปเลย กดไป นั่นแหละ กดไปอีก เราจะค่อยๆตัดไปทีละ wave ทีละ wave แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าตัดแบบนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ ไม่เคยเล่นเซตนี้ได้ไม่รู้จะวางยังไงก่อน มันรู้สึกจะยากๆนะ มันยากมากเลยอ่ะ มันยากมากอ่ะ ดูดิวางมั่วเลยอ่ะ มันถึงกับวางมั่วเลยอ่ะ มันวางมั่วกันเลยนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่วางกันแบบว่า ไอ้พวกนี้จนแบบเสร็จเลยแล้วกันไม่ต้องตัดกันเนี่ยแต่เร่งความเร็วเอา อือหือ โอเคเริ่มได้แล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะเร่งดูหรือว่าจะตัดดีเร่งความเร็วดีล่ะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะว่า มันจะเช้าแล้วแต่ว่าให้เขานอนกันนิดหน่อย <laughs> พูดเสียงดังไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะได้ยินเสียงไหม แต่ว่าถ้าคลิปมันแทบไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวเพิ่มเสียงให้แล้วกัน อันนี้อาจจะไม่ตัดออกนะเพราะว่าพูดคุยกับคนดูอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าผมตัดไม่เก่ง ถ้าได้คนตัดดีๆสักคนก็น่าจะดีอยู่ ไม่รู้อ่ะลองตัดก่อน ก็จำขี้เกียจตัดด้วยประเด็น แล้วก็ต้องเรียนด้วยประเด็นไม่รู้จะตัดทันหรือเปล่า คลิปน่าจะออนนะน่าจะลงคลิปประมาณ ก็น่าจะราวๆประมาณ เที่ยงหรือไม่ก็ตอนที่ตัดเสร็จในตอนไหนนั่นแหละ เพราะว่าต้องแบบหานู่นหานี่หานั่นอีก เพื่อที่จะเข้าให้มันเข้ากับคลิปอะไรเงี้ย แล้วก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยถ้าใครผ่านเข้ามาดูก็ จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อย ใครที่เข้ามาแล้วก็ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วกด กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน ช่วงนี้พูดไม่ค่อยเก่งอ่ะ แต่ก็พยายามจะทำคลิปแล้วกัน โอ้ยมันแบบ บังคับยากจัด นี่อุตส่าห์ลงทุนซื้อโปตาล่ามาเลยเนี่ย ใช่ป่ะมันไม่รู้นะไอ้ที่เป็นต้มหูสองข้างอะ ซื้อมาต้องสองข้างนะปกติไม่ใช้หรอก เพราะว่ามีตัวไอ้พวกนั้นแล้วเขาเรียกอะไรวะ พวกซาสึเกะนารูโตะอะไรเงี้ยมีหมดแล้ว อุตส่าห์ลงทุนมาให้ดูเลยนะ ไม่รู้คนดูจะอยากดูหรือเปล่านะ แต่ก็อยากทำมาให้ดูกันเฉยๆ แป๊บเดียวแป๊บ กดทิ้งคุปมัน skill แล้วจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราอัพทุกอย่างเสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าอัพทุกอย่างเสร็จเลยแล้วกัน ไปมาตอนนี้เราก็อัพทุกตัวเสร็จหมดแล้ว ไอตัวตังนะหมายถึงอัพตัวตังหมดแล้วนะ ที่เหลือก็แค่พวกนี้แหละ ไม่รู้ว่าวางอันนี้ได้ปะโอ้ได้วางได้ ถ้าเราวางแล้วเอามาต่อ damage ก็น่าจะได้อยู่ แต่ถ้าสมมติเรามากับเพื่อนใช่ไหมแล้วแบบใส่โปตาร่าทั้งคู่อ่ะ คนละข้างอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราวางมันจะเป็นยังไงวะ มันสามารถเอาบวกกันได้ปะ ไม่น่าจะได้นะ ก็คิดงั้นละ อัพ บอกเลยโกคูอัพแพงจริงไงฮะ โอ้ยขายนี่ทิ้งก่อน ต้องขายโกเทนคูดเพื่อเอามาอัพไอ้ตัวนี้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวค่อยไปอัพพวกตัวโกเทนคูดอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าตังค์มีพร้อมแล้วกัน ไปเอาแค่300ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอัพทุกตัวก่อนนิดนึงเอาอัพทุกตัวของโกคู ถ้าเราไม่อัพโกคูเนี่ยน่าจะทางน่าจะแย่ จะอัพได้แค่ไม่กี่ตัวมั้ง น่าจะอัพได้แค่3 ถึง 4ตัวเท่านั้นนะ ประมาณ 4-5 ตัวมั้ง ไม่รู้ แต่อีก2 wave ก็ได้ละ งั้นเดี๋ยวเราจะยืน AFK สักแป๊บนึงนะ ประมาณ wave ที่30กว่าๆเนี่ยเรามาเจอกันไป มาเราในที่สุดเราก็มาละ ประมาณ wave ที่33เราก็มาแล้วนี่ไง อัพอีก2ตัว โอเค เดี๋ยวจะวางไงดีวะ ระวังแบบไม่ ยังไงก็ได้นะ ยังไงก็ได้อะ วางไปเลย คลิปนี้เราทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่ามีดราม่านะ แต่มันก็ไม่มีอยู่แล้วล่ะเพราะช่องเรากาก <laughs> ช่องเรากาก ทำคลิปไปคนดูก็ไม่มีแล้ว ก็เพราะช่องเรากาก ที่ทำคลิปลงไม่ใช่เพราะอะไรนะ ก็แค่อยากแบบว่าอยากทำลงอะไรเงี้ย อยากให้คนดูได้ดูเผื่อใครได้ผ่านเข้ามาดูอะไรเงี้ย จะให้เขาได้ดูกันว่าเซตนี้มันก็ใช้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าคนที่แบบมันไม่ค่อยมีตัวอะไรเงี้ยคนที่แบบไม่ค่อยมีตัว แล้วบอกว่าต้องการอะ แบบไม่ต้องใช้โกเทนคูดก็ได้นะใช้ตัวอื่นก็ได้ที่แบบแทนโกเทนคูดอะ ใช่ไหมล่ะ เราก็ใช้เซตเนี้ยได้ มันไม่ได้แย่แต่ก็ถือว่า ก็แย่อยู่หน่อยนะ ไม่ได้แย่แต่ก็ใช้ได้ ไม่ได้แย่แต่ใช้ได้ โกเทนคูด ไม่ใช่โกเทนคูดสิโกอะไรว่า โกจิต้าเออใช่ใช่มันชื่อโกจิต้า ก็จำไม่ค่อยจะได้ด้วยสิประเด็น เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ว่าเรา อัพทุกตัวเสร็จก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่า เราจะวางตัวไหนอีก เราจะวางตัวไหนเดี๋ยวขอตัวไปวางให้ครบก่อน โอเคไป ฮะ เร็วจังวะ เฮ้ย มันวิ่งเร็วจัง ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม อืม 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 คิดไปเองปะวะ รู้สึกมันจะคิดไปเองเลยนะโอ๊ย damage ตอนนี้100 กว่าล้านแล้วนะ จะได้แล้ว จะได้แล้ว รู้วิธีแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โกเทนคูดเอาวางไว้ตรงนี้สอง สามเลยก็ได้อะ นี่นะฮะ ก็ เป็นตัวที่เอามาใช้แล้วก็วางอย่างนี้ damage จะตกอยู่ที่200 ล้าน 200 ล้าน เดี๋ยวก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย มันพูดผิดพูดใหม่ พูดอะไรสักอย่างช่างแม่งอะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย โอ้ย เหนื่อยจัง